Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว เชื่อมั่นในความรักและความสัตย์ซื่อของพระเจ้า สดุดีบทที่ 108 ข้อที่ 4 เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ใหญ่ยิ่งเหนือฟ้าสวรรค์ ความซื่อสัตย์ของพระองค์สูงถึงเมฆ คริสเตียนมากมายดำเนินชีวิตด้วยตนเอง พึ่งพาสติปัญญา ความรู้ พละกำลัง ความสามารถ ประสบการณ์ และสายสัมพันธ์กับคนอื่น เพื่อพาชีวิต ครอบครัว การงาน รวมถึงพันธกิจเคลื่อนไปข้างหน้า เมื่อเผชิญกับอุปสรรคปัญหาที่ใหญ่เกินกว่า ความสามารถ ประสบการณ์ และความช่วยเหลือจากคนอื่น เราจะสับสน หมดกำลังใจ ท้อแท้ สิ้นหวัง และยอมพ่ายแพ้ในชีวิต การงาน และการรับใช้ ปลีกตนเองจากสังคม จากคริสตจักร และจากการรับใช้ เพื่อจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับตนเองเท่านั้น แท้จริงแล้ว การเชื่อในพระเจ้าไม่เป็นเพียงแค่สิ่งที่ยึดเหนี่ยวในจิตใจ แต่เป็นความสัมพันธ์กับพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ และรู้ว่าพระองค์สามารถช่วยเหลือเราฟันฝ่าทุกสถานการณ์ของชีวิต ไม่มีสักสิ่งหนึ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า เราจำเป็นต้องรู้จักพระเจ้ามากกว่ารู้จักทุกสิ่งในโลกนี้ เราต้องใช้เวลากับพระองค์ก่อน ใช้เวลากับมนุษย์ เราต้องวางใจในพระองค์มากกว่าพึ่งพาในมนุษย์ เราจึงจะมีความเชื่อตามพระลักษณะของพระองค์อย่างแท้จริง ทำให้เรามั่นใจในความรักของพระเจ้า รู้ว่าพระองค์เฝ้ามองดูทุกเวลาด้วยความรัก และพร้อมที่จะปกป้องและช่วยเหลือเราทุกเวลา ตราบที่เรารักพระองค์ด้วยสุดใจ ความหวงแหนของพระองค์จะไม่นิ่งเฉยสำหรับผู้ที่ร้องทูล แต่จะทำบางสิ่งที่อัศจรรย์และยอดเยี่ยมสำหรับชีวิตของเรา วันนี้พระเจ้าต้องการให้เรามั่นใจในความรักอันมั่นคงและความสัตย์ซื่อของพระองค์ สามารถปกป้องช่วยกู้เราจากทุกสิ่งได้เมื่อเราแสวงหาพระเจ้าด้วยสุดใจก่อน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ